ฝากดูแลป้อมด้วย
แรงอยู่นะว่าไปนั่น
今からお前を切る。一緒に戦おう。
เอ้า ทำไมอะ ไม่เคยเชื่อเรื่องโปรเลยไม่เคยเห็นกับตาได้เคยเห็นอยู่ <laughs> อะไรวีล่าจูบ คิวเลนตอนนั้นจำได้คาตาเลย แม่งจูบวินคิวเลนกำลังวินวอลเลยไม่มีเปิดตาสักแอะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
水の呼吸。
<laughs> อันนั้นของแท้เลยของแท้เลยเคยเจออยู่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
行け、入れ、間合いの内側へ、前へ。
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
水の呼吸。一緒に戦おう。一緒に考えよう。俺は今までよくやってきた。俺はできるやつだ。
อืม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
一緒に戦おう。一緒に考えよ
เจอตูเลนวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เปลี่ยนรองเท้ารอดีกว่า
โจมตี
う。禰豆子、揺れるだろうが辛抱してくれ。
กลัวเขาไม่สี่ไม่ใช่เหรอ ระแวงชื่อเวียดนามก่อนใช่
どんな形にもなれる。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Dragon and Slayer have appeared.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
俺がくじける
Blood.
絶対にない。
An enemy has been defeated. Double kill.
<laughs> ทำไมเราเปิดสวยกว่าวัน
ช่วยดู ลิลินะ
แต่ก็ดีแล้วล่ะ
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
เปิดมาอย่างนี้ก็อุ่นใจ เมื่อกี้เรา นานเล็กน้อย
大丈夫だ。落ち着いて動きを見ろ。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
一緒に考えよ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
เคลียร์เลนก่อน
iPhone 11แก่ซับเกมนี้ ก็ระดับหนึ่งไหมมันกี่ปีแล้ว4 ปีแล้ว gen มันเปลี่ยนเยอะแล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
一緒に戦おう。一緒に考えよう。
ระวังพุ่มไม้ด้วย
どんな形にもなれる。
พร้อมแล้ว
決して流れは止まらない。
กำลังไปช่วย แล้วจะไฟทำไมตอนนี้วะ ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มีเสียงอย่างนั้นด้วยเหรอมีมเกิน
Defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
俺はできるやつだ。
ช่วยดู ลิลินะ
An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
行け、入れ、間合いの内側へ、前へ。
รวบตัว
今からお前を切る。
skill ultimate ยังไม่พร้อม Flicker ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
大丈夫だ。落ち着いて動きを見ろ。足を止めるな。体を動かせ。
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย skill ultimate พร้อมแล้ว
Nice assisting.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Ultimate. An enemy has been defeated.
水の呼吸。
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
揺れるだろうが辛抱してくれ。一緒に戦おう。一緒に考えよ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
う。落ち着いて動きを見ろ。
ทูเลน ระวังพุ่มไม้ด้วย
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
決して流れは止まらない。
โจมตี Abyssal Dragon
Dragon has been defeated.
ฝากดูแลป้อมด้วย ฝากดูแลป้อมด้วย
日の神神楽。
แรงอยู่นะ ว่าไปนั่นมูลามาแล้วฟันเข้าเลยวะ
ถูกโจมตี
ผมจะโดนตัวเลนฉีดตายปะวะ หรือก็ฟันไม่ตายนะเมื่อกี้แบบพอฟันเข้าเต็มเต็มเนื้อนี่สะดุ้งอยู่นะ
入れ、間合いの内側へ。
ถ้าหนึ่งเมื่อกี้อย่างแรง
前へ。
หนึ่งเทียแบบ แตกเลย
ป้อมเลนดัก
ก็ถือว่าใช้ของน้อยลงนะเมื่อก่อนจะฆ่าฉี่ตอนเด็นต้องลำนานกว่านี้หน่อย
大丈夫だ。落ち着いて動きを見ろ。
Onslaught.
足を止めるな。体を動かせ。今からお前を切る。一緒に戦おう。一緒に。
You have defeated an enemy.
เคลียร์เลนก่อน
全集中。
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
禰豆子、揺れるだろうが 辛抱してくれ。
Your team has destroyed a tower.
一緒に戦おう。一緒に考えよう。
ฟลิกเกอร์พร้อมแล้ว
大丈夫だ。
เคลียร์เลนก่อน
落ち着いて動きを見ろ。どんな形にもなれる。決して流れは止まらない。一緒に戦おう。一緒に考えよう。大丈夫だ。
เคลียร์เลนก่อน
落ち着いて動きを見ろ。
พระ40แล้วนะ
よくやってきた。
15 10 10อ๋อพอดีเป๊ะนี่ว่ะ
俺はできるやつだ。大丈夫だ。落ち着いて動きを見ろ。
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
体を動かせ。
ผม solo queue แบบเพราะว่า
skill ultimate ยังไม่พร้อม
俺がくじけることは絶対にない。
โอ้โห เมื่อกี้คอมโบว่าวไปนิดนึงป่ะดอยรู้สึกได้ว่าสับครั้งแรกมันไม่โดนเต็มๆเท่าไหร่ เฮ้ยแซบนี่หว่าพ่อหนุ่ม <laughs> เอาไงวะทุกคน
พร้อมแล้ว
เอาไงดีวะเขาเปิดมาขนาดนี้แล้ว
俺は今までよくやってきた。俺はできるやつだ。
An enemy has been defeated. Double kill. Holy Dragon has been defeated.
จะหนีนะ
Shut down. Shut down.
大丈夫だ。落ち着いて動きを見ろ。
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
บอกทอยให้ด้วย Respect
一緒に戦おう。
Your team has destroyed
<laughs> ประเด็นคือฉี่คล้ายๆข้าใส่นะ ตัวละครมันแบบ
全集中。水の呼吸。落ち着いて動きを見ろ。
โอ้ขอบคุณสัตว์สีทองนะสำหรับการ subscribe เป็นเด็กดอยนะครับ
どんな形にもなれる。
ขอบคุณครับ
決して流れは止まらない。
ผมโดนอะไรได้บ้างตอนนี้
今からお前を切る。
เอ้า ทำไมอ่ะ
You have defeated an enemy.
ทำไมอ่ะเขาโยนเหรอ
Double kill.
งงคืออะไรอ่ะ
ดู buff แดงศัตรูที
แล้วทำไมโจ๊กถึงสจวตถึงโยนเกมล่ะ ไม่เข้าใจ
Onslaught.
เมื่อกี้ต้องฟันเขาทิ้งไปก่อนไม่งั้น
入れ、
เสียจังหวะ
間合いの内側へ。
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
落ち着いて動きを見ろ。
Dark Slayer ยังไม่เกิด
俺がくじけることは絶対に
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
มีคนโยน แตกหักภายในถ้าเกิดไฟแรกก็ดอยไฟเมื่อกี้ก่อนที่มันจะแพ้ไอ้ที่มันแพ้ไฟแรกใหญ่ๆเจ้าจวนก็วิ่งมาตายนะดอยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะอะไรไหมมันวิ่งมาแล้วแบบไม่กดการ skill อะไรเลยตายแบบตายไปงงๆไปเลยในไฟแรก ไอ้ไฟใหญ่ๆ รอตีกัน
切れた。
เมียนตีให้ 3-1 เลยใช่ไหม แต่ 4-1 ไม่เอานะเอา3ตัว
一緒に戦おう。一緒に考えよ
<laughs>
An ally has been defeated.
う。俺はできるや。今からお前を切る。
An enemy has been defeated.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Onslaught.
大丈夫だ。
Can you handle this?
日の神神楽。一緒に戦おう。一緒に考えよう。
อุ้ยขอบคุณคุณ อีฟนะหูทักแรงอีกแล้วนะครับ 400 โดเนทนะขอบคุณ
ดีจ้าเครื่องหมายตัวหนอน
แย่ง buff ฟ้าศัตรูเลย
ครับ
An enemy has been
ถอย
อย่างกับโยนเกมเลย
defeated.
揺れるだろうが辛抱してくれ。
ฝากดูแลป้อมด้วย โจมตี Dark Slayer
全集中。水の呼吸。
Double kill. Bloodbath.
強くなってる。鍛錬は無駄じゃなかった。
มาว่าเลยเพื่อน ไอ้กระต่ายเป็น
Enemy double kill. Your team has
ไอ้สัตว์โหดให้กูรับให้ด้วยแม่คือเมื่อกี้กะรอรับมันไว้เพราะว่ามันอะแบบยืนเสี่ยงมากเข้าใจป่ะแบบมันยืนเสี่ยงคือถ้าเกิดดอยแบบช้อนเข้าไปตอนตัวเลยมันเข้ามาเล่นเงี้ยดอยจะช้อนทันไว้ แต่คือเมื่อกี้กูรออยู่รอรับมันเมื่อกี้แต่มัน <laughs> ดูมันทำกับดอยดี ได้รับจริงรับเต็มอติเลยสัตว์ ครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยจะกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะไปคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน